ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่บนภูกระดึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หิวมาก
เดินขึ้นมากี่โลครับ
ทั้งหมดที่ขึ้นมาผานะคะ ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ มีหลายอะไรนะ หลายซ้ำมาก เหนื่อยตั้งแต่ซ้ำแรกอะค่ะเหนื่อยตั้งแต่ซ้ำแรก
เหนื่อยไหม เหนื่อยใช่ไหมอืม <laughs>
นี่ขนาดทางลาดนะคะเนี่ย
ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ครับ
ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ ฮะ
ใช้เวลาขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ
ใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมงค่ะ
อืม
ครึ่งทางแรก ใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมงสิบนาที แล้วนอกนั้นเป็นทางข้างข้างหลัง
ต่างกันไงครับทางแรกกับทางหลัง
ทางแรกชิลมากค่ะ
อืม
ข้างหลังก็โอเคอะค่ะ อืม ก็เหนื่อยดี
นี่
แต่ว่าตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า ได้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่มาพิชิตภูกระดึง
อืม นี่จะไปไหนครับเนี่ย
อืม กำลังจะเดินไปที่พักค่ะ ระยะทางข้างหน้าป้าย บอกว่าติดต่อที่พักประมาณ สามจุดหนึ่งเก้าเจ็ด กิโลเมตร
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ผาหล่มสัก จังหวัดเลยนะคะ อยู่บนภูกระดึงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกฟากหนึ่ง ตอนนี้ก็รอ รอดูพระอาทิตย์ตกดิน ก็วันนี้นะคะ ก็ ไป เดินชมน้ำตกรอบๆอะค่ะ วนไปดูเป็นน้ำตกรอบตัวยูมีตั้งหลายน้ำตกเลย
มีน้ำไหม
ประมาณ น้ำอะค่ะ ก็มีอะค่ะ แต่มีไม่เยอะมาก
อืมเจอทากหรือเปล่า
แต่ก็มี ฮะ
เจอทากเปล่า
ไม่เจอเลย
อืม
เจอเมื่อคืนที่นอนตรงเต็นท์นะคะ เออ นั่นแหละ เกือบโดนจึกไปแล้วแหละ เออ โอ้ย วันนี้หนทางมาเหนื่อยมากๆ มาทั้งหมด เดินวนรอบเลยค่ะ สิบสามกิโล เดินมาได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวเดินกลับอีกสิบกิโลเนี่ย จะถึงที่พักไหมเนี่ย ตอนนี้หนาวมากเลย
ลมแรงเนาะลมหนาว
ลมแรงลมแรง น่าเป็นจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปกินยา เฮ้ย อยากให้ลองมา เที่ยวกันเยอะๆ จะได้รู้กันเองว่าเป็นยังไง ความรู้สึกนี้มันต้องสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ โอ้ย
อืม และ
สักครั้งในชีวิตนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกเนาะ
ใช่
อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักแล้ว ตอนนี้ลมแรงมากอะ โอ้ย หนาวหนาวมากจริงๆ อืม แล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวกัน เรามาดูว่าเขามีอะไรดี ติดตามชมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวที่ตั้งอยู่ภูกระดึงเป็นสถานที่แรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือพี่นกเจ้าของร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ
ครับสวัสดีครับ ใครผ่านมาเชิญได้นะครับ ร้านนี้ครับ
อร่อย
อร่อยอร่อยจริง
กาแฟก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้กินโกโก้อร่อยมาก
เอ่ออาศัยว่าทุกคนเหนื่อยมาครับก็เลยกินไป
ชอบฟองนม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราขายต่างหากให้ครับฟองนมไม่มีปัญหาครับ
ก็เมื่อกี้กินโกโก้มา ก็พี่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเอาแก้วมาคืนก็จะได้เขียนโปสการ์ดฟรี แลกเป็น
อ่า
ใช่โปสการ์ดก็ถ่ายเองครับ
หนึ่งใบ
สวยได้แค่นี้ ร้านอื่นสวยกว่านี้ลองไปดูก่อนก็ได้
สวยจริง นี่ใครมาลองมาชมลองมาแวะกิน
งั้น เออ
มาอุดหนุนพี่เขานะคะ
ครับก็ยากจนอยู่ครับตอนนี้
บ๊ายบาย
เอายัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ หลังจากที่เดินมาทั้งหมด สิบ กิโลด้วยกัน ใช้เวลาไปประมาณ สองชั่วโมง ยี่สิบ นาที เฉลี่ยแล้วกิโลละ สิบสี่ นาที ไม่รู้เดินกันมาได้ยังไง มืดมาก แล้วก็เดินเสร็จนี่ขาเป็นเป็ดเลย
น่ากลัวไหม
เดินแทบจะไม่ได้ มันก็มืดตลอดทางเลยอะค่ะ อืม ต้องใช้ไฟฉาย นี่เป็นไฟฉาย เดี๋ยวจะเอาไปชาร์จที่ร้านลุงทำ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเติมพลังที่ร้านลุงทำที่เราเป็นเจ้าประจำกัน ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เจ้าของชื่อว่าลุงทำค่ะ
มาปักใต้
ค่ะ ก็อยู่บนภูกระดึงนะคะ
นี่ครับชื่อร้าน
ก็ใครมาภูกระดึงนี่ก็แวะมาที่ร้านนี้นะคะเจ้าประจำ อร่อยด้วย อร่อยมากๆเลย
ถ้าถ้าได้คำแนะนำจากคลิปนี้ว่าไงฮะ
มีส่วนลดปะคะ
<laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อย่าลืมมานะคะ
โอเคครับแนะนำร้านไหมครับมีมีบริการอะไรมั่งกีตาร์อะไรพวกนี้
มีอาหาร มีอาหารสี่ภาคนะครับ มีภาคใต้ มีคั่วกลิ้ง แกงเหลือง แกงไตปลา นอกนั้นก็เป็นอาหารตามสั่งทั่วไปครับ
โอเคครับ
ก็ ก็อย่าลืมแวะมากินกัน
ค่ะ
นี่ก็กำลังจะกินกันแล้ว
อ่า
ไปค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จแล้ว เมื่อกี้กินซุกี้น้ำหมู ส่วนคิงกินอะไร กินราดหน้าหมูนะคะ ก็อิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะไปนอนพักบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวไปกินยาคลายกล้ามเนื้อก่อนไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> น่องคือปูดเลยอะ
ไหน เออ
ไขมันหายหมดเลยเหลือแต่กล้ามเนื้อ อึดมากวันนี้
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะรีบตื่นไปดูพระอาทิตย์ตก เอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นสิ ไปดูพระอาทิตย์ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นต้องเดินสองกิโลไปกลับก็สี่โล ต้องรีบตื่นตั้งแต่ประมาณตีห้า เพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก่อนหกโมง ไม่แน่อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นู่นนี่นี่นี่กวางกวางมาพอดีเลย ดูกวางนะคะกำลังมีคนให้อาหาร อุ้ย เกือบ ชนเลย ลองเข้าไปตากล้องซูมนะคะ กลัวไหมกลัวไหม
มันมองแล้วนะ
นี่นะคะ เดี๋ยวจะฉายไฟฉายให้ดู
<laughs> ค่อยๆถอยนะครับ ค่อยๆถอย
คือกลัวเหมือนกัน
ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่ เอ้ย ระวังไข่นะ
ได้ไง หากินไข่จะฆ่านะ
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ มาถึงที่ ดีไหมเนี่ย แอะ
ฮะ
ไอ้อ้วนเถอะมาก
จับเปล่า
เอา เอาอีก นอนนอนนอน
แล้วไปส่องทำไมอ่ะ เอาละนอนดีกว่าฮะบ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลา ลงเขาของเราแล้วนะคะเมื่อกี้เดินมาสามโล ไม่มาก ที่เมื่อที่เมื่อคืนกินยาคลายกล้ามเนื้อไปนี่เอาไม่อยู่จริง <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าไปนี่ด้วยนะ ที่อะไรวะผานกแอ่น เดินไปกลับก็สี่โลแหละ อันนี้เป็นป้ายดูป้ายค่ะ ป้ายครั้งหนึ่งในชีวิต
ป่าเดิน
เราคือผู้พิชิตภูกระดึงไอ้ยะ อยากให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปกับป้ายนี้นะคะ สักครั้งอะสักครั้ง
ที่ใครมาต้องมาถ่ายใช่ไหมครับ
อืมใช่ ถ้ามาแล้วไม่ถ่ายมาไม่ถึงนะคะ
อืม
ดูดิครั้งนี้ต้องแบกของกลับเนี่ย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าค่าหาแพงมาก ค่าหาสามสิบบาทต่อโล
จากเท่าไหร่
จากสิบห้าบาทอ่ะ โอ้โหขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
อืม งั้นเอ้ยเอ้าเอ้าเอ้ารีบลงเหรอ
ไม่ได้รีบ เกือบวิ่งเลย
<laughs> ลงทางไหน
เราทางนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
โอเค อืมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านมุกมิกใช่ไหม
ไปเจอข้างล่าง มุกมิก่อน มุกมิก่อนครึ่งทาง ครึ่งทางของ ภูกระดึงเท่าไหร่ สี่จุดห้า
แล้วลงจากยอดจะสองจุดห้า
เออน่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปกินส้มตำ
ป่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มานะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาครึ่งภูแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็มาแวะ
ครึ่งทางนะอ่า
มาแวะกินข้าวที่ร้านมุกมิก นั่นคือป้ามุกมิกอยู่ตรงนั้น
ป้าป้าเขาเขิน
ว่าเขินไม่กล้ามาอัดเออ
อ่าเนี่ย ก็อยู่ร้านที่สองทางซ้าย
อืม ใครมา
อยู่ซัมอะไรนะ
ซัมอะไรนะกกฟางเอ้ยซัมกอซาง
แซมกอซาง ซัมครึ่งทางพอดี
ครึ่งทางพอดี
ก็ใครแวะมาร้านนี้ได้มีห้องน้ำข้างหลังมีที่ล้างมือล้างหน้า
อืม เมื่อกี้ไปแวะซื้อเสื้อมาด้วย
ไหน
นี่ สวยมาก
อืม
อืม
เสียมพูอีกแล้ว
สองตัวสองตัว มันไม่มีสีอะไรที่มันเหมือนกัน ซื้อให้แฟนอ่ะ เฮีย นี่สองตัวเหมือนกันเลย
อ่า
ไม่ไปใส่ ที่ไหนไม่รู้
อืม
อืม ก็เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนเพลียมาก อันนี้คือป้ามุกมิกนะคะ
อ่าสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกบอกเพื่อนๆที่จะมา
อ๋อถ้าเพื่อนๆจะมาแล้วก็มาแวะที่ร้านป้ามุกมิกด้วยนะคะ
แนะนำ ฮะ
เพราะว่าร้านป้ามุกมิกนี้ขายอยู่ซัมกอซางค่ะ
เห็นบอกติดแอร์ด้วยใช่ไหมครับอ่า
ติดแอร์ด้วยค่ะ แอร์ธรรมชาตินะคะ เป็นหญ้าแฝกค่ะ
<laughs> อ่า โอเคครับ
<laughs>
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตีนภูเขาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำ ดูหน้า ที่ลงมาสภาพไม่ไหวแล้วจริงๆ คุณจะไม่ยังไงก็ลืมอย่าลืมมานะคะภูกระดึง มาสัมผัส สภาพธรรมชาติ ค่ะ สวัสดีค่ะ